สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับตี Autotech CarDesign นะครับ วันนี้อยู่กับรถ Rocco นะครับ ลูกค้ามาติดตั้งชุดรีโมท Push Start นะครับ อ่าอันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ ก็คือเมื่อเราทำการล็อกรถนะครับ เราสามารถกด Start รถ ได้จากตัวรีโมทนะครับ โดยกดปุ่ม ล็อกค้างไว้ หก วินาที อันนี้คือรถ Start ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มีสัญญาณแจ้งเตือนขึ้นมาหนึ่งครั้ง นี่นะครับ หากเราเปิดระบบแอร์ไว้ ก็สามารถทำความเย็นก่อนที่เราจะขึ้นรถนะครับ ในขณะที่รถจอดตากแดด เราจะขึ้นรถเราก็กดปุ่มคลายล็อก แล้วก็ขึ้นขับขี่ได้เลยนะครับ แล้วก็ หากเราต้องการดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เราก็คือกดปุ่ม ตัวล็อกนะครับ ค้างไว้ หก วินาทีเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นชุด Push Start นะครับ ติดตั้งแทนชุด กุญแจเดิม มาชมงานเครื่องเสียงต่อนะครับ คันนี้ลูกค้าติดตั้งเป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ Android เวอร์ชันสิบสอง กับวงจรเสียงระบบ Equalizer สี่สิบแปด ย่านความถี่นะครับ มีวงจร อ่า ดี เอส พี นะครับ ปรับเลือกจุดตกทิศทางเสียงต่างๆได้นะครับ แล้วก็ มีตัวปรับ balance fader หน้าหลังนะครับ มี line sub out สามารถเร่งความแรงแล้วก็ตัดช่วงความถี่ได้ นะครับ มีตัว ปรับ loudness นะครับ เลือกช่วงความถี่ แล้วก็ปรับความแรงของ loudness ได้นะครับ แล้วก็ Electronic Crossover ตัดย่านความถี่ให้เหมาะสมกับขนาดของลำโพงนะครับ แล้วก็กลับมาในฟังก์ชันอื่นๆนะครับ คันนี้ติดตั้งก็คือมีตัวกล้องบันทึกเหตุการณ์ ยู เอส บี นะครับ เป็นกล้องตัวเล็กกระทัดรัดแต่รายละเอียดสูงนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็มีตัวกล้องถอยแล้วก็บันทึกภาพ มาชม ตำแหน่งของตัว แอปพลิเคชันกล้องนะครับ ก็คือจะชมภาพหน้าและหลังได้เลยนะครับ สลับภาพนี่คือยังไม่ได้เข้าเกียร์ถอยนะครับ สามารถกดล็อกไฟล์ได้นะครับ ในขณะที่บันทึกป้องกันการลบหายหรือโดนทับ สามารถถ่ายภาพนิ่งได้ ปิดเปิดเสียงได้นะครับ แล้วก็เวลาวิ่งทางไกลมีฟังก์ชันเปิดระบบ ADAS ช่วยแจ้งเตือนการขับคร่อมเลน ป้องกันการหลับใน แล้วก็แจ้งเตือนการทิ้งช่วงระยะคันหน้าไม่เหมาะสมนะครับ เพื่อลดอุบัติเหตุ การตั้งค่าต่างๆนะครับ เราสามารถอัปเดต แอปพลิเคชันของกล้องได้นะครับ หากในอนาคตมีเพิ่มเติม มา format card เคลียร์ข้อมูลต่างๆ ได้จากที่นี่เลยนะครับ แล้วก็ในลูกเล่นแล้วก็แอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ สามารถแบ่งภาพ สอง จอได้ มี Google Map นะครับ มี YouTube ดูหนังฟังเพลง ไปพร้อมกันได้นะครับ อันนี้ ผมยังไม่ได้แชร์อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็การใช้งานต่างๆ ครบเครื่องจบในเครื่องเดียวนะครับ ชุด control ต่างๆ ตรงนี้ ใช้ได้ครบนะครับ เปลี่ยน track เปลี่ยนโหมด แล้วก็คำสั่งเสียง รับสายโทรศัพท์ วางสายโทรศัพท์ สนใจงานติดตั้งของผมนะครับ ติดต่อผมได้ครับ ผมตี Autotech CarDesign ร้านเราอยู่ถนนเลี่ยงเมือง ตรงกันข้ามปตทวนารมย์อุบลราชธานี ยินดีให้บริการนะครับ มาทดสอบการเข้าเกียร์ถอยหลังกันนะครับ มีเส้นกะระยะแล้วก็มุมภาพกว้าง ภาพสวยคมชัด กับจอระบบ คิว แอล อี ดี สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเล่นเดิมนะครับ ก่อนติดตั้งแล้วก็ เป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับสำหรับรถ Toyota Revo สนใจงานเราติดต่อเราได้นะครับ สวัสดีครับ